สวัสดีค่ะวันนี้วินจะมาอ่านนิทานเรื่องรถตู้คันหรูของคุณปู่ คุณปู่ขับรถตู้คันหรูออกจากอู่ใกล้บ้านในซอยบางพระครู คุณปู่ตั้งใจจะไปทะเลที่บางปู คุณปู่ฮัมเพลง อู่ฮูอู่ฮูอู่ฮูอู คุณปู่ขับรถตู้คันหรูผ่านต้นชมพู่ไปเจอหนูผูกโบ สีชมพู ปู่ดูหนูหนูดูปู่ปู่ คุณปู่ชวนหนูขึ้นรถตู้เราไปทะเลกันดีกว่า คุณปู่และหนูฮัมเพลงอูฮูอูฮูอูฮูอู คุณปู่ขับรถตู้คันหรูผ่านเล้าไก่ลูกหมูถามว่าไปไหน ปู่ว่าจะไปทะเล ลูกหมูสนใจ คุณปู่ชวนลูกหมูขึ้นรถตู้เราไปทะเลกันดีกว่า คุณปู่หนูและลูกหมูฮัมเพลง อูฮูอูฮูอูฮูอู เมื่อถึงทะเล หนูและลูกหมูมาเจอปลาทู คุณปู่ดูหนู ลูกหมูและปลาทู เล่นน้ำทะเลอย่างสนุกสนาน ก่อนกลับหนูและลูกหมูชวนปลาทูไปอยู่ด้วยกันปลาทูบอก ฉันเป็นชาวเลต้องอยู่ทะเล หนูและลูกหมูโบกมือลาปลาทู คุณปู่ขับรถตู้คันหรูมาส่งลูกหมูและหนู หนูและลูกหมูไม่ลืมขอบคุณคุณปู่ อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้วินด้วยนะคะ